ทอด หอมเจียว นี่ค่ะ ทอดหอมเจียว เตรียมทำโรงทาน <laughs> เอาออกมาทอดข้างนอกนะคะ กลิ่นเขาแรงมากจะเต็มบ้าน <laughs> เดี๋ยวเจียวหอมเสร็จก็จะ ทอดพริกต่อ ตอนนี้เคี่ยวน้ำตาลกับ น้ำมะขามอยู่ข้างในบ้าน อันนี้ เจียวหอม หอมมาก <laughs> แต่ว่าถ้าตลบอบอวนในบ้านก็ไม่ไหว <laughs> มันเยอะแล้วก็ กลางคืนด้วยเนาะออกซิเจนไม่ค่อยมีมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ต้นไม้ไม่ค่อยมี ก็เลยออกมาทอด ที่รถพ่วงอันได้แล้ว นี่ <laughs> ลูกชิ้น30กว่าโลค่ะ มีฮอทดอก มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นทอดมัน ปลาระเบิด แล้วก็หนังกรอบนะคะ แล้วก็โบโลน่า <laughs> 30กว่าโลจ้ะ น้ำจิ้มหม้อใหญ่ค่ะ <laughs> เบอร์40 <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใส่ผักชี เดี๋ยวก็ คนนะคะ ตอนนี้จัดของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำ <laughs>
นายเบนชัยชนะ นายเล่า
ถ่ายวิดีโอจ้า
บ้านลำนะครับในภูมิจะอยู่ในชาติใดที่สามารถ รับบุญกุศล ที่จงมีไปถึงทุกท่าน ที่ได้กล่าวเอ่ยนามไปนะครับจากเดินมา อันหนึ่งพยานวิสัย ของผู้ที่กล่าวเอ่ยนามมามี
เซ็นชื่อด้วย <laughs>
พี่น้อง มาถึง
จ๊ะมันต้องเช็ดเหรอ
นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่อสม
แม่จะต้องเป็นไหม
เซ็นครับ เซ็นหมดทุกคนแล้วแหละ
ก็ชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่ออะไรล่ะครับ
หนูนั่นแหละจับจ้า
ชื่อ
อะไรจับจ้า
เขียนชื่อหนูนั่นแหละ หนูจะไปยืมชื่อใครล่ะ หลังจากที่คัดกรองเสร็จแล้วนะคะ แซบก็ได้มาถ่ายรูปคู่กับเจดีย์ที่ไว้อัฐิหลวงตาสวรรค์จันทนิโกนะคะ ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้วนะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดองค์เดิมวัดบ้านกระชายนะคะ หลวงพ่อสุวรรณจันทนิโก
จะมีโยมบ้านดอนไม่งาม คุณแม่ทองมีคุณแม่อิน
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ รับชมกันไปยาวๆนะคะ แซบมีโรงทานนะคะ บรรยากาศที่ทอดลูกชิ้นนะคะ ช่วงนี้เราก็มาแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่บาตรตอนเช้าด้วยค่ะ ตอนนี้คนก็ยังไม่ค่อยมากันเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ต้องมาเตรียมตัวก่อนนะคะ จัดโรงทานแล้วก็ใส่บาตรค่ะ
ที่หรือโยมเจ้าของโรงทาน
อันนี้ก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น <laughs>
ถ้าไม่มี ถุงมือ มาเอาถุงมือที่โรงทานก่อน
นี่ค่ะ
มาด้วยเต้นรำ เราก็ เชิญแม่จ๋าเชิญเลยจ้ะ
ทอดไม่ทันค่ะทอดไม่ทัน
ไปที่
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเดิมทีเราจะทอดบนรถพ่วงของเรานะคะ เพราะว่าจะมีเตานะคะ แล้วก็เตาแก๊สนะคะ พอดีท่านเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้วนะคะ ก็เลยต้องขนกันมาจัดเตรียมกันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทอดเอาเตาค่ะ เอาเตาถ่าน <laughs> ก็เลยช้านิดนึงนะคะ ไม่ทัน ผู้ที่มารอรับลูกชิ้นนะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านที่มาทำบุญในวันนี้นะคะ แล้วก็มารับประทานโรงทาน แล้วก็เจ้าภาพโรงทานทุกท่านนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ แซบขอกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แซบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ